สิเป็นคนลาวหรือว่าเป็นคนไทย สิเกิดชาติใดเฮาก็พี่น้องกันฮักกันไว้เด้อ
สบายดี พบกับ LT Vision เปิดโฉมรถไฟ CR200J คุนหมิง นครหลวงเวียงจันทน์ ครับเพจ Aerolaos นะครับ ได้เปิดโฉมรถไฟความเร็วปานกลางนะครับ รุ่น CR200J นะครับ ที่จะถูกนำมาวิ่งในเส้นทางรถไฟลาวจีน ระหว่างนครหลวงเวียงจันทน์ถึงคุนหมิงนะครับ ปีที่แล้วครับ มีรายงานข่าวบริษัทลาวจางทางรถไฟจำกัดนะครับ จะจัดซื้อรถไฟรุ่นนี้ครับ 2 ขบวนแรกนะครับสำหรับรถไฟลาวจีน รถไฟรุ่น CR 200J นะครับ วิ่งด้วยความเร็ว 160 กิโลเมตรต่อชั่วโมง มีมูลค่า 100 ล้านหยวนครับ หรือประมาณ 14.2 ล้านดอลลาร์ รถไฟ CR 200J ยี่ห้อ ฟูซิ่ง ผลิตโดยบริษัท China Railway Group และ CRRC คาดว่าหัวรถจักรจะเดินทางถึงสปป.ลาวในเดือนสิงหาคมนี้นะครับ ตามแผนเดิมรัฐบาลลาวจะวางแผนเปิดเที่ยวบินปฐมฤกษ์ในวันที่ 2 ธันวาคมนี้นะครับ เพื่อฉลองวันชาติครบรอบ 46 ปีครับ พบกับ LT Vision ได้ใหม่ในครั้งหน้า สบายด
กดแชร์กดีไลค์เป็นกำลังใจให้กันแน่เด้อ